สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
หินที่ถูกวางที่เราเดินเหยียบอยู่นี้ค่ะเพื่อนๆ คือเขาบอกว่ามีคนต่างชาติ เอามาปูไว้ให้เดินค่ะ จะเป็นชาติไหนนั้นยายเพ็ญไม่รู้ค่ะ แต่แฟนยายเพ็ญบอกว่าอาจจะเป็นประเทศ เนปาลก็ได้ค่ะ เขาเอามาวางเอาไว้ตลอดเส้นทางเลยค่ะ ยายเพ็ญเดินไปก็สังเกตไป ก็คิดไปว่า คนที่เขาทำหินให้คนเดินนี่นะคะ มันไม่ใช่งานเบานะคะ งานหนัก งานหนักแล้วก็คนที่ทำเอาไว้นี้ เวลาเขา เอ่อเสียชีวิตหรือว่าตายไปนะคะเพื่อนๆยายเพ็ญว่าเขามี ชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่า ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทวดา เพราะว่าเขาทำบันไดให้คนขึ้นคนลงให้ความสะดวกค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะยายเพ็ญเดินไปด้วยก็พิจารณา หินที่เดินไปด้วยค่ะ แล้วก็อนุโมทนาบุญ ให้เขาแล้วก็ขอบคุณเขาที่เขาทำหินให้เราเดินค่ะ นี่ค่ะวางไว้ตลอดทางเลยค่ะ ถึงยอดเขาเลยค่ะ แล้วหินก็ไม่ใช่ว่าจะหาหาแบบว่าให้มันได้รูปร่างเลยนะมันไม่มีนะคะเพื่อนๆมันมีบ้างแต่เขาก็เอามาตัด อย่างที่เห็นเห็นเนี่ยค่ะเขาจะตัดให้มันเป็นเป็นแผ่น แล้วนี่ก็รอยที่เขา เขาเจาะ เขาเจาะเขาทำให้มันแตก เนี่ยค่ะ ตลอดเส้นทางเลยค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ คนที่เอาหินมาวางไว้ให้พวกเราได้เดิน ขึ้นเดินลง นี่ก็ทำเป็นแผ่นๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย คนเดินขึ้นเดินลงแล้วคนที่มาเดินขึ้นเดินลงที่นี่นะคะเพื่อนๆคือคนทั่วโลกเลยค่ะ ทุกประเทศ ทั่วโลก ทั้งคนเอเชียทั้งคนยุโรป เขาจะมาเดินที่นี่ค่ะ
Det er bare far, der bærer dem ud, og du pakker dem.
วันนี้ยายเพ็ญมาเดินก็รู้สึกว่า เอ่อ คน ทุกประเทศทุกๆภาษาเลยค่ะ
Selma hun er også blevet vildt god til at pakke selv.
เนี่ยค่ะ
Ja. Hun kan faktisk pakke det hele selv. Og hun kan godt lide at pakke.
ถ่าย หินไปด้วยว่าเขา
Hun pakker det sådan en uge før. Ja, <laughs> ja, hun er totalt ligesom mormor.
เขาเป็นผู้ที่มีบุญ
Det er sådan noget. Jamen, jeg tror ikke, hun er ligesom mormor.
แล้ว
Mormor gør det for
ไม่รู้ว่าเขาจะได้ค่าแรงหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ เขาอาจจะทำ เพื่อ
Ja, det er rigtigt, men mormor, hun, mormor, hun gør det også langt
เพื่อ ความ สะดวกสบายให้คน
Men det er rigtigt.
เดิน นะคะ
Mormor, hun gør det for at være godt planlagt.
เดิน ขึ้นเดินลง
Det er sjovt at pakke.
ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะ ถึงจุดหมายปลายทาง
Hvad?
เดินไปด้วย นึกถึงไปด้วย อนุโมทนาสาธุบุญกับเขาไปด้วย เนี่ยค่ะ เห็นรอยเขาทำอยู่
Jeg tror, det er noget, de har brugt.
เขาเอามาทำให้มันแตกพอดีพอดีให้มันเป็นแผ่นๆ แล้วเขาก็เอามาวาง ยายเพ็ญเดินสังเกตดูตลอดทางเลยค่ะ ว่ามันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าไปเก็บเอาที่ อ่า ที่ป่าแล้วเอามาวางวางวางเรียงกัน มันไม่ง่ายนะคะเพื่อนๆ มันเยอะมากเลยค่ะ ตลอดเส้นทางเลยค่ะ แล้วหินมีแต่หินโคตรใหญ่ๆค่ะ เพื่อนๆ ไปถึงโน่นเลยค่ะ ไปถึงนู่นตลอดเส้นทาง ทั้งขาขึ้นขาลงเลยค่ะเพื่อนๆ อืม
Не безосновательно.
ก็อนุโมทนาบุญกับเขาด้วย เขาเป็นผู้ที่มีบุญได้สร้างถนนหนทางให้คนเหยียบให้คนย่ำให้คนเดิน โห ปอไปเหยียบแต่ละหินเนี่ยรู้สึกว่า เขามีบุญคุณ <laughs> เขามาสร้างให้พวกเราเดินค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวคุยกันนะคะเพื่อนๆ คนก็ยังมาอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ นี่ขนาดขาลงแล้วนะคะเนี่ย แต่ก็ยังไม่เย็นค่ะ มันก็บ่ายๆแล้วค่ะเพื่อนๆ คนก็มาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เห็นทัวร์ลงค่ะ ทัวร์เมื่อกี้ ทัวร์คนเอเชียรู้สึกว่าจะเป็นคน คนญี่ปุ่นค่ะ คุณแฟนไปไกลแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ายายเพ็ญมัวแต่ถ่าย แล้วก็เขาก็ เดินลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ไปไกล จากยายเพ็ญแล้วค่ะ นี่เขาก็ ยืนพักนะคะเพื่อนๆ ยืนพักเหนื่อย ขาขึ้นเขาจะเหนื่อยค่ะ โอ้ย คนขึ้น คนกำลังลงก็เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เต็มเลยค่ะ นู่นค่ะ